แบรนด์รังนกแท้ Day Hair Shampoo โคโนชัว
อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรัก
บางคนร้องได้เต้นไม่ได้ บางคนเต้นได้ร้องไม่ได้ คือบางคนไม่ได้เลยครับ แต่ผมคิดว่ามันมีอย่างหนึ่งที่พวกเราทั้งหมดมีร่วมกันที่มันทำให้เราข้ามปัญหานี้ได้ก็คือ passion ครับ
ตอนนี้มันมีหลายความรู้สึกมากครับผมทั้งตื่นเต้นทั้งตื้นตันทั้งดีใจทั้งแบบภูมิใจมันผสมกันไปหมดเลยครับ เพราะว่า พวกเรารอวันนี้กันมานานมากๆครับ
ต่างที่มาต่างสถานที่ก็เหมือนกับพวกเราครับผมต่าง character ต่างที่มาเหมือนกัน แต่พวกเราก็พร้อมที่จะเดินทางไปด้วยกันครับ
ความสำเร็จที่เป็นจุดเริ่มต้นของพวกเราวันนี้เนี่ยเลยไม่ได้มาจากพวกเราแค่ทั้ง 13 คนครับ แต่มาจากความรักของทุกคนที่มายืน
อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมา
เหมือนกันนะครับน้องๆเข้ามาที่ Music Move พวกเขาก็ต้องเข้ามาฝึกฝนเพิ่มเติมในเรื่องทักษะการร้องการเต้นครับแล้วก็มาถึงวันนี้ครับก็คือวันที่พวกเขาเดบิวต์
ขอบคุณทุกครอบครัวของทั้ง 13 ครอบครัวที่กรุณา ให้น้องๆไว้ใจทางเซิร์ชไว้ใจทางมูฟให้เขาเกิดมาเป็นโซล่ามาเป็นแรงบันดาลใจให้กับแฟนคลับพวกเขาทุกคน วันนี้โดยส่วนตัวผมดีใจมากๆ ที่พวกเราทั้งหมดร่วมมือกันมา 2 ปีจนมาถึงในวันนี้ ขอให้กำลังใจน้องๆทุกคนให้ประสบความสำเร็จไปอย่างที่พวกเขาตั้งใจด้วยครับ ขอบคุณมากๆครับ
และเมื่อกลายเป็นหน้าเธอหมดแล้ว มันโดนไปทั้งตัวมันชวนทั้งหัวใจว่า I love you love you baby only you อยากลองจะถามดู oh can you be my girl โลกเราเปลี่ยนสีไปแค่ได้มองตาของเธอ มันอบอุ่นหัวใจแค่เพียงตอนเธอยิ้มมา อะไรมันคงสวยงามถ้าเพียงแต่เธอนั้นเข้ามาใกล้มากกว่าเป็นแค่ friend อยากเปลี่ยนเธอเป็นคนรักแต่ยังไม่กล้าบอกรักกลัวใจเธอจะไม่อินไม่เอากลัวเธอไม่ยอมไม่อยากจับเธอมาตรงนี้บอกว่าฉันน่ารักหลอกหลอกให้เธอได้ยินทุกวันให้เธอได้ฟัง บ่อยๆ I love you I oh I love you รักนะครับรักนะ girlfriend
อยากจะมี moment ที่แสนจะวิเศษอะไรทำนองนั้น บรรยากาศดีๆที่ได้สักที่หนึ่งมีเพียงเธอและฉัน ต่อให้เดินทางไกลแสนลำบากเท่าไรแต่ใจก็ไม่ไหวหวั่นและมีอยู่ที่หนึ่งฝันอยากไป กับเธอตั้งนานเธอเคยเห็นภูเขาสวมหมวกสีขาวลูกนั้นไหมที่มีซากุระโรยระหว่างทางเดินขึ้นไปถ้าสักวันหนึ่งเธอพาฉันไปได้ก็คงจะดี อยากจะ Fuji-San ด้วยกันกับเธอสักครั้งไปเห็นด้วยตาพร้อมๆกับฉันได้ขึ้นไปข้างบนนั้นชมพระอาทิตย์ด้วยกันอยากจะ Fuji-San ด้วยกันกับเธอสักครั้งในฐานะคนที่แสนสำคัญคงยิ่งเกินกว่าความฝันไป Fuji-San ด้วยกันกับฉันได้ไหม อยากไปฟูจิคิวและนั่งข้างๆเธอบนรถไฟเหาะนั้น อยากไปสั่นกระดิ่ง The Bell of Tenjo รูปหัวใจด้วยกัน พร้อมด้วยอธิษฐานให้ความรักของเราไม่มีที่จางไว้วันและที่สุดท้ายที่ฝันอยากไปกับเธอตั้งนานเธอเคยเห็นภูเขาสวมหมวกสีขาวลูกนั้นไหมที่มีซากุระโรยระหว่างทางเดินขึ้นไปถ้าสักวันหนึ่งเธอพาฉันไปได้ก็คงจะดี อยากจะ Fuji-San ด้วยกันกับเธอสักครั้งไปเห็นด้วยตาพร้อมๆกับฉันได้ขึ้นไปข้างบนนั้นชมพระอาทิตย์ด้วยกันอยากจะ Fuji-San ด้วยกันกับเธอสักครั้งในฐานะคนที่แสนสำคัญคงยิ่งเกินกว่าความฝันไป Fuji-San ด้วยกันกับฉันได้ไหม อยากจะ Fuji-San ด้วยกันกับเธอสักครั้งไปเห็นด้วยตาพร้อมๆกับฉันได้ขึ้นไปข้างบนนั้นชมพระอาทิตย์ด้วยกันอยากจะ Fuji-San ด้วยกันกับเธอสักครั้งในฐานะคนที่แสนสำคัญคงยิ่งเกินกว่าความฝันไป Fuji-San ด้วยกันกับฉันไป Fuji-San ด้วยกันกับฉันใน Fuji-San ด้วยกันกับฉันได้ไหม
และในช่วงไทยนิยมของเราวันนี้ ขอต้อนรับวง HatoBito ครับผม สวัสดีครับ
สวัสดีครับ โอ้ยแค่ชื่อวงเนี่ย ผมก็ประทับใจแล้ว HatoBito HatoBito
อันนี้ต้องบอกคุณจิ๊บบอกคุณผู้ชมก่อนว่าซอฟต์พาวเวอร์ของคนไทยแล้วพูดหลายครั้งถึงเรื่องของการเป็นซอฟต์พาวเวอร์ว่าบางครั้งก็มีการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมทางดนตรี นี่คือวงเกิร์ลกรุ๊ปที่มีกระแสความนิยม และเป็นที่รู้จักของคนที่ชอบเกิร์ลกรุ๊ปในสไตล์ที่แบบบางทีเราก็มีความรู้สึกว่าเป็นเหมือนญี่ปุ่น
ใช่
ชื่อเพลงเมื่อสักครู่ก็เป็นชื่อแบบภูเขาญี่ปุ่นที่เรารู้จักกันเป็นอย่างดีเลยนะ คือชื่อเพลงว่า
Fuji-San
อันนี้มีการทำมือแบบเหมือนกับภูเขาฟูจิ
ทราบไหมครับว่า HatoBito ทุกคนเนี่ยเพิ่งพาเราและท่านผู้ชมเนี่ยขึ้นทริปแบบ First Class ไปถึงยอดภูเขาฟูจิ
เมื่อสักครู่นี้เนาะ
กลับลงมาอยู่ตรงนี้
ค่ะ
ใช่
นี่คือความสุดยอดมากๆ และถ้าเป็นการแลกเปลี่ยนทางวัฒนธรรมแบบที่คุณอาร์มบอกนะครับ
ครับผม
พวกเราก็หวังได้เห็นเกิร์ลกรุ๊ปจากทางประเทศญี่ปุ่นนะครับ มีเพลงดอยสุเทพสั่ง
รอวันนั้นเลย
ใช่
รอวันนั้นเลยนะครับ งั้นเราคงจะต้องมารู้จัก HatoBito ว่าวันนี้ที่มาแต่ละท่านมีชื่ออะไรกันบ้างดีไหมครับ เชิญเลยครับผม
สวัสดีค่ะ ปัญญาค่ะ
สวัสดีค่ะ สมายค่ะ สวัสดีค่ะ เข็มค่ะ
สวัสดีค่ะ แพรค่ะ สวัสดีค่ะ พายค่ะ สวัสดีค่ะ วิวค่ะ สวัสดีค่ะ ซัมเมอร์ค่ะ โอ้ยน่ารักมาก
แล้วมีท่าแนะนำของวง HatoBito ไหม
มีไหมคะ
มีไหมมีไหม
ต้องทำยังไงเอ่ย
สักหน่อยสักหน่อย
เป็นหัวใจ
ดวงใหญ่ก่อน
เป็นหัวใจ
อ๋อก็เป็นรูปหัวใจเนาะเป็นรูปหัวใจครับผม
ซึ่งสำหรับซิงเกิลนี้
ผมมองไปสายตาทางด้านนู้นนะ เห็นม่านมุกทำรู้สึกกลมกลืนมากพอพี่จิ๊บทำแล้วก็คุณกลมขาไปด้วยเนี่ย
ของผมอย่างนี้
ดูเหมือนเป็นคุณเป็นครูใหญ่ยังไงครูใหญ่HatoBito อัตราการเต้นสัญลักษณ์ของวงคือรูปหัวใจนั่นเองครับผมอยากฝากผลงานอะไรให้กับแฟนๆช่อง 3 ในวันนี้ครับเชิญเลยครับ
ค่ะก็ซิงเกิลล่าสุดนะคะ Fuji-San ค่ะ สามารถติดตาม MV ได้ที่ช่อง YouTube นะคะ search ว่า HatoBito Fuji-San ค่ะ ตอนนี้ก็ยอดวิวเยอะมากๆแล้วต้องขอบคุณทุกคนที่ติดตามนะคะ แล้วก็ใครยังไม่ได้ดูอย่าลืมไปดูนะคะ Fuji-San
ผมเชื่อว่ายอดวิวจะสูงมากขึ้นกว่านี้อีกนะครับกลุ่มแฟนด้อมแฟนคลับของ Fuji-San มีชื่อเรียกไหมครับ
ตอนนี้เราจะเรียกว่า Hatorian
โอ้ Hatorian
Hatorian
เป็นชาวฮาโตะ
คล้องกับผมเลยชื่อญี่ปุ่นผมชื่อฮาโตรุ
อันนี้เรื่องจริงหรือ
เอ๊ะทำไมคุณไปคล้ายผมชื่อนินจาฮาโตริ
นึกว่าพัดลม
แหมพอบอกปั๊บนี่ทราบไวเลยนะครับ
ครับผมวันนี้ขอบคุณมากๆครับ HatoBito ครับผม
ขอบคุณค่ะ
ในเวลาของไทยนิยมวันนี้หมดลงแต่เพียงเท่านี้ครับวันนี้พวกเราทั้งหมดลาคุณผู้ชมไปก่อนนะครับวันนี้สวัสดีครับ
ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณเธอทุกเรื่องที่ให้กันมา ไม่เคยมีใครมาทำเพื่อฉันเธอ ไม่ได้ภูมิใจเลยที่ทำไมเธอใจสลายอยากจะมีเธออยู่ข้างฉันได้ไหม
สงสารใจ ฉันบ้าง ว่า อย่าสร้าง รอยช้ำๆเป็นรอยซ้อน
และนี่คือช่วงไทยทำไทยใช้ไทยนิยมอยู่กับผมอาร์มธนภูมินะครับเจอกันแบบนี้มาพร้อมกับสิ่งดีๆแน่นอนนะครับโดยเฉพาะวันนี้ใครที่มีปัญหาเกี่ยวกับเรื่องของสีผมผมขาวนะครับเรามีผลิตภัณฑ์สินค้าของคนไทยนะครับที่จะช่วยดูแลเส้นผมของคุณนะครับที่สำคัญวันนี้เราเชิญผู้ที่ใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้จริงๆมาพูดคุยกับเราในรายการแล้วนะครับต้อนรับคุณฝันครุสุดาสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
โอ้โหจริงๆอยากให้คุณผู้ชมได้เห็นด้วยตาเปล่าเหมือนผมว่าสีผมของคุณฝันเนี่ยดำมากแต่ว่าดำเป็นธรรมชาติ
ใช่แล้วค่ะคุณอาร์มแล้วหลายๆคนก็สามารถมีสีผมธรรมชาติสีดำธรรมชาติแบบนี้เหมือนกันได้เพราะว่าเราอยู่กับเดแฮร์ใช้ง่ายใช้สะดวกมากๆเลยค่ะอยากจะปิดสีผมเมื่อไหร่ที่บ้านของคุณทำได้เลยนะคะเขามีแชมพูแล้วก็ทรีทเมนต์คุณผู้ชมผสมเข้าด้วยกันในปริมาณที่เท่ากันนะคะแล้วก็ลูบนะในจุดที่เราอยากปิดสีผมได้เลยทิ้งไว้ 15-20 นาทีแค่นี้ค่ะคุณจะได้สีผมที่สวยแล้วก็มั่นใจแล้วค่ะ
เห็นบอกสิ่งสำคัญของเดแฮร์ก็คือเขามีส่วนผสมจากธรรมชาติด้วย
ใช่อันนี้แหละที่ love มากเขามีทั้งครามมีอัญชันมีเฮนน่าน้ำมันมะกอกเวลาใช้เนี่ยคุณผู้ชมผมจะนุ่มลื่นนะคะแล้วก็กลิ่นเนี่ยไม่ฉุนด้วยวันนี้ค่ะคุณผู้ชมค่ะเดแฮร์เขามี 500 ml 300 ml แต่รายการไทยนิยมฝันเอามาฝากเป็นรูปแบบซอง 50 ml คุณผู้ชมแล้วดูนะปริมาณดูเยอะมากเวลาใช้ง่ายๆฉีกซองได้เลย
แน่นอนมารายการไทยนิยมแบบนี้แล้วมีโปรโมชั่นอะไรดีๆมาฝากคนไทยบ้างและสามารถที่จะสั่งซื้อได้ช่องทางไหนครับ
บอกเลยเบอร์โทรขึ้นปุ๊บให้เลยคุณผู้ชมค่ะรีบโทรแล้วบอกว่าจากรายการไทยนิยมค่ะดูอยู่ค่ะซองหนึ่งเนี่ยนะคะ 50 ml ราคาเต็ม 69 บาทสีดำธรรมชาติสีน้ำตาลธรรมชาติคุณผู้ชมเลือกเลยนะวันนี้ให้ 6 ซองจาก 414 บาทจ่ายแค่ 250 บาทรีบโทรมีจำนวนจำกัดค่ะใครอยาก add ไลน์นะคะ add มาเลยนะคะมี at นำหน้า @เดแฮร์ติดตามโซเชียลได้ Shopee ก็มี Lazada ก็มี search คำว่าเดแฮร์ได้เลยค่ะ
ครับผมโปรโมชั่นดีๆแบบนี้มีสำหรับแฟนรายการไทยนิยมโดยเฉพาะนะครับวันนี้ขอบคุณคุณฝันมากๆที่มาแนะนำสินค้าดีของคนไทยให้คนไทยได้รู้จักกันขอบคุณครับ
ขอบคุณค่ะ